แรกๆทางทางลูกชายเขาบอกว่าเดี๋ยวจะย้ายพี่เดี๋ยวจะย้ายแต่นั้นมาพอเราไปไปตามลูกชายมากๆก็ลูกชายก็หายไปเลย แม้ถ้าเราเป็นคนนอกเนาะเรายังรู้สึกแบบเป็นห่วงแกเลยอ่าแล้วแล้วแบบว่า อยู่สองตายายถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะดูแลกันยังไง ครับ
อ่าครับพี่อันนี้ก็คือเป็นรูปที่พี่โพสต์ไปใช่ไหมครับ
อ่ารูปที่เข้าไปเยี่ยมคุณตาคุณยายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาจะครบปีแล้ว
ครับครับ
เราก็อยากไปดูซิว่าเป็นยังไงบ้างครับผมก็คือก็คือกับน้องๆก็มีการซื้อขายบ้านอยู่แล้วนะครับทีเนี้ย น้องผมน่ะไปเห็นโพสต์ขายบ้านหลังเนี้ยในกลุ่มกลุ่มอสังหาของเชียงใหม่ ในกลุ่มอสังหาซื้อขายบ้านก็จะมีคนมาโพสต์ขายเขาระบุว่าเจ้าของขายเอง อ่าด้วยความที่ดูดูบ้านดูราคาแล้วก็เบื้องต้นน่ะก็ก็สนใจ ก็เลยเข้าเข้าไปคุยกับทางคนที่โพสต์ขายก็คือตัวตัวลูกชายเขาเอง นะครับลูกชาย ก็นัดกันดูบ้านดูบ้านก็คือเข้าไปดูบ้านตอนดูบ้านก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่นะครับอ่าแต่ว่าด้วยความที่ที่บ้านอ่ะ เขาจะมีเลี้ยงเลี้ยงสุนัขไว้ค่อนข้างดุ ต้องออกมายืนคุยรายละเอียดอยู่ตรงหน้าบ้านนะครับก็คุยรายละเอียดกันว่าซื้อขายกันยังไงแบบไหน อ่าเสร็จแล้วก็ ขออนุญาตเข้าไปดูข้างในบ้านเพื่อดูสภาพบ้านอะไรเงี้ยครับก็เห็นคุณแม่เขาก็นอนอยู่ คุณพ่อก็นั่งนั่งนั่งอยู่แล้วก็ไม่อยากรบกวนคนคนแก่เนาะก็ดูแค่สภาพบ้านภาพรวมลูกชายก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่ผมคุยกันหมดแล้วทั้งครอบครัวก็เดี๋ยว อ่าซื้อขายเสร็จโอนเสร็จผมขอเวลาประมาณไม่เกินสัปดาห์สองสัปดาห์ก็จะย้ายออกกันครบเดือนหนึ่งก็ยังไม่มีการเคลื่อนย้าย ก็เลยเข้าไปสอบถามว่า อ่าเป็นยังไงบ้างทำไมยังไม่เคลื่อนย้ายติดอะไรไม่ให้ช่วยอะไรไหมอะไรประมาณนี้ครับ แรกๆทางทางลูกชายเขาบอกว่าอ่าเดี๋ยวจะย้ายพี่เดี๋ยวจะย้าย ก็ผัดไป เดือนที่สองก็จะย้ายอีกละก็ยังยังไม่ย้ายแต่เราก็อ่ะเห็นเห็นคนแก่ก็ คือเรียกว่าอะไรพี่แล้วก็อ่ะ เร่งให้หน่อยนะขอความร่วมมือว่าเร่งให้หน่อยนะอะไรเงี้ย แต่นั้นมาพอเราไปไปตามลูกชายมากๆก็ลูกชายก็หายไปเลย
เอาหมายถึงว่าหนีหายไปเลย
ติดต่อไม่ได้นี่หายไปเลยบล็อกเบอร์บล็อกแล้วก็หายไปเลยแม้ถ้าเราเป็นคนนอกเนาะเรายังรู้สึกแบบเป็นห่วงแกเลยอ่าแล้วแล้วแบบว่า
ครับ
อยู่สองตายายถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะดูแลกันยังไงอะไรเงี้ยครับพี่
ครับเห็นบอกว่าแม่ก็ป่วยติดเตียง
แม่ป่วยติดเตียงเลยไม่ลุกเลย
แล้วแล้วแล้วพ่อเขาเป็นโรคอะไรครับพี่
อ่าเขาเรียกอะไรครับเป็นตุ่มๆเท้าแสนปมใช่ไหมครับ
เท้าแสนปมเนาะ
ครับแกก็รับจ้างรายวัน
อายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่พ่อกับแม่เท่าที่ดู
มาเจ็ด ได้เจ็ดสิบได้ไหมครับเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบขึ้นเนาะ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
เห็นบอกพี่ก็ได้ไปหาห้องเช่าให้หรือว่าไงพี่
เป็นข้อเสนอ ไปหาห้องเช่าให้แล้วก็หาได้แล้วด้วยก็มีทั้งผู้ใหญ่บ้านเขาก็มารับรับทราบเป็นพยานว่าทางเราอ่ะจะช่วยดูแลให้ แต่พอในวันที่เราไปหาแล้ว วันที่ต้องย้ายออกแล้วก็ ก็เปลี่ยนใจไม่ย้ายออก ก็ จริงๆแล้วเรื่องเรื่องซื้อขายก็เป็นสิทธิ์ของลูกชายเขาอยู่แล้วแหละไม่เป็นไรแต่ว่าการที่ต้องดูแลพ่อแม่ผมว่ามันมันเป็นเรื่องที่ที่เขาต้อง ต้องทำเนาะติดอะไรยังไงมาคุยกัน
ครับ
ดีกว่านี้แล้วปล่อยให้พ่อแม่ลำบากกันสองคน
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ